ครับ
อือ เห็นบ่
โอ้ ตาออนซอนแรงครับพี่น้อง อายุก็หลายก็ยังเฮ็ดสวนได้เนาะครับเนาะโอ้
โอ้ยสู้ตัวล่ะ
ครับ
สู้ไปเพื่อลูกเพื่อหลานไปซั่นล่ะลูกมันต้องไปหากินหาอยากเพิ่นมาอยู่เขาก็ส่งเงินมาให้กินอยู่
อืม ครับ
แต่ว่าก็เฮ็ดท่าเขา
โอ้
อืมเฮ็ดท่าเขาผู้นี้แน่ผู้นั้นแน่มันลูกก็สี่คนผู้ใดล่ะ
ครับ ไคกว่าไคกว่าอยู่ซื่อซื่อเนาะแม่เนาะ
แต่ว่า โอ้ยคันอยู่ซื่อย่างบ่ได้เด้
อ้าว บ่ครับ
เออก็สิว่าย่างบ่ได้มันบ่ได้เฮ็ดหยังนี่แหล้วน้อยนึงก็สิว่านอนน้อยนึงก็สิว่านอนอันตัวมันบ่มีเวียกเนาะ
อืม ครับร่าง
นี่มันมีเวียกเฮ็ดมัน
ร่างกายก็สิทรุดโทรมแบบ
โอ้ยกินข้าวแซ่บคือหยังนี่
อันนี้ อืม บัดเรา
อือ
บัดเรามาเฮ็ดจั่งซี้ อ๊อจ๊อแอ๊ะแจ๊ะ ย่างไป
โอ้ย
จับจอบจับเสียมจั่งซี้ก็
เออเมื่อกินข้าวก็กินติล่ะยามมื้อแลงเนาะ
กินข้าวแซ่บแม่นบ่ครับบัดนี้
แซ่บ เออพ่อใหญ่เพิ่นนึงว่าเอามาเป็กแม่เฒ่า
<laughs>
<laughs> กินข้าวแซ่บๆเด้เพิ่นว่าเอ้ยแล้วก็กินได้แล้วแล้วก็เฮ็ดเฉยแล้ว
อืม ดู ครับผมพี่น้องมาแล้วครับมื้อนี้พ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวฉลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งสวนผสมผสานนะครับพี่น้องงามๆอีกสวนหนึ่งนะครับเด้อของอีแม่เสงี่ยมนะครับพี่น้องพิกัดอยู่บ้านกุดแกนะครับตำบลกุดเรืออำเภอทุ่งศรีจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งที่ครับหมากใหม่นะครับผลผลิตเพิ่นเริ่มออกหมากออกผลแล้วนะครับนี่ประกอบน้ำก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอีแม่ก่อนนะครับเนาะเสงี่ยมของเฮานะครับพี่น้องเด้ออ่าแม่ครับสวัสดีครับผม
อ่าหวัดดีจ้า
โอ้มามันมาขยันนะครับแม่
โอ้ยเฮ็ดไปซั่นละ
<laughs> ครับ
เออเขามาสวนบ่ได้มันกัน
โอ้ ครับ
เออ
เป็นการอัปเดตเนาะครับแม่คลิปนี้
จ้า
แม่ครับปลูกอีหยังแน่ครับเพิ่มเติมอยู่บ่ครับนี่
ปลูกไปเรื่อยๆ
ปลูกไปเรื่อยๆ
เออ
ของกินของอยากเนาะแม่เนาะ
แม่นของกินของอยากปลูกไปเรื่อยๆปลูกข่าปลูกขิงปลูกไปเรื่อยๆว่าถ้ามีแนวว่างว่างๆแน่ก็ปลูกไปติล่ะ
ครับ อืม ครับบักขามอีหยังครับแม่นี่คือ
บักขามใหญ่
โอ้คือดอกคือหลายแท้ครับ
บักขามโขงใหญ่
ดอกหลายเนาะครับแม่เนาะ
โอ้ยดอกกำลังติล่ะปีกายก็เป็นนี่ดอกมันเป็นบ่หลายปีนี้ที่มันสิเป็นหลายนี่
ปีนี้สิคักเนาะแม่เนาะคักแฮงครับนี่เบิ่งดอกก็ฮู้เลย
แม่น ปลูก ปลูกสิบห้าต้น
ครับต้นเตี้ยๆโอ้ยเอานี้บ่เบิดเนาะครับนี่ถ้าปิดเบิดนี่แม่เนาะปูนครับทุเรียนก็มี
นั่น แม่น <laughs> นี่มากันนี่ตัวนี้ก็บ่ได้ทางออก
ครับ
ดอกก็เขียวแน่
อืมกำลัง
บักกอกน้ำแน่ติล่ะ
ครับกำลังเข้าหน้าฝนพอดีครับพี่น้องครับ
บักมะ เออบักมังบักมังมุด
บักละมุด
แม่นตัวนี้ก็
พันธุ์หยังล่ะแม่
ฮะ
พันธุ์อิหยังครับ
พันธุ์กรอบๆนะเขาเอิ้นพันธุ์หยังนะบ่ฮู้
อืมกระสวยมะเล่บ่ครับ
แม่น
โอ้ปลูกจักต้นอีแม่
ปลูก อยู่นี่ปลูกห้าต้น
ห้าต้น
เออบักซีดาก็สิบต้น
ครับ
ปลูก <laughs> นี่บักสมหม้อเตี้ย
เอ้า
นี่
อู้
สมหม้อเตี้ย
ออกหน่วยเลยบ่ครับแม่
แม่ปีกายเลยกินอยู่ได้ปีนี้เขาบ่ทันเห็นล่ะ
โอ
นั่นต้นห้นึ่งน่ะ
เตี้ยจังสีเลย
เตี้ยจังสีแล้วมันสิออกไปจังสี
ครับเฮาเอาพันธุ์มาใส่เลยแม่
ซื้อเอาต้นละสิบบาท
อืม น้ำตลาดนี่บ่ครับ
แม่นน้ำตลาดซื้อเอา
ว้าย โอ้เป็นตามาขอแนวขอแนวแต่ครับ
<laughs> นี่จักหน้อยก็เป็นหน่วย
ครับ
มามาพี่เบิ้ง
โอ้
นี่ดอกกระเจียว
โอ้ดอกกระเจียวครับ
ข่า นี่ต้นบักทุเรียนนี่ละนี่ละทุเรียนสองสามปี
อืม สามปี
สามปีเจ็ดเดือน
ครับโอ้มางามแท้ครับแม่
นะงามอยู่บ่
เฮ้ยก็งามแล้วครับ บัดนี้แม่ครับมันเป็นดินจั่งใดนี่คือปลูกทุโรกทุเรียนมาให้ผล
โอ้ยจักว่าปลูกจั่งใดแม่ก็ปลูกเบิ่งจั่งซั้นล่ะ
หลายได้หลากหลายเลยครับ เป็นดินทราย
เออดินทราย
ปนหินนี่บ่ครับ
นี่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 
เขาเอิ้นจั่งใดนี่
ดินนี่พื้นมันนี่
<chuckles>
อ่าต้นนี้ต้นนี้มันมีฝุ่นเด้
อืม
ต้นใดบ่มีฝุ่นมันก็บ่งามปานใดแล้วบ่มีฝุ่นปุ๋ยก็บ่ได้ใส่สองเดือนล่ะ
ครับ ทุเรียนเราปลูกจักต้นครับแม่
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบต้นป๊าด
จ้ะ สองร้อยหกสิบ
เฮ็ดจักคนครับ คือเฮ็ดทั่วถึง
สองเท่านี่ล่ะ
สองเฒ่า
<laughs>
อายุเท่าใดล่ะครับเดี๋ยวนี้
ห่วยรวมกันบ่แม่นเจ็ดบ่แม่นร้อยสี่สี่ร้อยร้อยห้าสิบแล้วเด้
<laughs> รวมอายุบ่ ครับ
รวมกันนี่
อืม
พ่อใหญ่นั่นก็เจ็ดสิบห้าล่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็สิเจ็ดสิบสามเฮ็ดไปสติละบาทนี่
อืม
ถ้าลูกถ้าเต้าเนาะ
ครับเฮ็ดท่าเพิ่นเนาะ
เออลูกเต้ามันหากินหาอยากบ่อันนี้ก็มาอยู่ไร่อยู่ภู
ครับ
นำพ่อนำแม่ติล่ะ
โอ้งามแรงครับพี่น้อง
นี่ต้นหนึ่ง เออ
งามเนาะแม่เนาะ
งามอยู่บ่
อุ้ย งามแรงครับ
เอองามอยู่แม่ก็ใส่ปุ๋ยนี่ล่ะใส่ปุ๋ยม่วนนี่ล่ะ
ครับ เราดูแลเขาจั่งใดครับนี่มันคือมาสวยงามดีแท้ครับ
ก็จักสิได้ล่ะแม่ก็อยู่จั่งซี้ได้ล่ะ
รดแต่น้ำบ่ให้เขาตายนี่บ่ครับ
เอออันปุ๋ยนี่บ่มีบ่มีฝุ่นมีแต่ปุ๋ยปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยอันนั้นน่ะปุ๋ยสูตรสิบห้านั่นผสมกันกับอ่าอ่าอิหยังเสียภาพนะ
อืม ครับโอ้ปุ๋ยอินทรีย์แม่นบ่ครับ
อ่าผสมกัน แม่นแม่นอินทรีย์
เราเราใส่น้อยใส่หลายส่ำใดครับแม่
ต้นหนึ่งต้นนี่ก็ประมาณกระโปน้อยนี่ล่ะ
อืมใส่บ่หลาย
ต้น
ค่อยค่อยใส่ไปเรื่อยเรื่อย
แม่นใส่ซอยใส่
ครับผม
อ่า
โอ้ ดิน ดินทราย ดิน <chuckles> ดิน
ปลูก
อันนี้ก็ปลูกได้
กกดอกไม้บางทีล่ะพุ่นน่ะงามงามเนาะ
ครับ
นั่นกกอันนี้จะหน่วยใหญ่พุ่นน่ะเห็นบ่
โอ้บักม่วงหาว บักนาวโห่บ่ครับ
เออ
ป๊าด พี่น้องครับ
มามาเบิ่งทางผีเบิ่ง
ตาออนซอนแรง สองร้อยกว่าต้นครับพี่น้อง
<laughs>
เฮ็ดสองเท่า
เลาะสองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบเฮ็ดสอง สองเท่า
สองเท่า
ป๊าด <chuckles>
<laughs> เฮ็ดสองเท่านี่ละ
ตาออนซอนแรง ครับ
สองเท่ากันลางเทื่อกันบ่มาได้แม่ก็ดีพาพาหลานเข้าโรงเรียน
อืม ครับ
อ่า
แม่ครับ ตอนเราปลูกทีแรกนี่เราเฮ็ดพี่เลี้ยงให้เขาบ่ครับ เป็นสะลอกสะแลนอิหยังให้บ่ครับ
เป็ดเฮ็ดอยู่ที่แรกนั่นเฮ็ดเฮ็ดแต่ก็เลยสามเดือนก็เอาออก
เฮ็ด อืม
เอาออกหมู่เขาบอกว่าคือเอาออกไว้แท้เอาใส่อีกเอาใส่อีกก็สองสามเดือนมันมันยากนะเอาออกเอาออกเลยบาดนี้
อืม ครับ โอ้ ใส่แดดคักคักเลย
เออ
เขาก็มีต้นตายบ่ครับ
มีแล้วต้นตายก็มีเลยใส่ละต้นตายนั่นนั่นนั่นต้นหนึ่งนั่น
อืม ครับ มันก็ตายคือกันแม่นบ่ครับ
ตายคือกันแต่ว่าตายแล้วแม่นั่นเอามาสามเทื่อหนึ่งมันบ่เป็นแม่ก็เลยสิหาแนวอื่นใส่
ครับ
สิเอาบักเอาบักไฟเอาหยังมาใส่ประสันน่ะคือ
อืม คันตายเราก็เปลี่ยนใหม่เนาะครับเนาะ
เออ เออ ตัวนี้ตัวนี้ก็บ่ใหญ่เลยลูกนี่นี่ก็บ่ใหญ่นี่ก็บ่ใหญ่แม่ว่าม่วนนี่บ่บ่เป็นหยังสิเอาต้นใหม่มาสามมาใส่
สาม ครับ
มันก็ใหญ่ดอกเห็นบ่ม่วนเอามาใส่น่ะมันใหญ่มันสิ่งกันขึ้นอยู่คันเอามาใส่นั่น
อืม ครับ โอ้ มันย้านกันได้ลื่น
เออเออมันย่านกันให้ลื่นอยู่ลูก
<chuckles> ตกกกไม้ก็เป็นจั่งซี้เนาะครับเนาะแม่เนาะ
อืม นี่ล่ะ
บัดนี้แม่แต่งกิ่งนำคือกันบ่ครับผม
แต่งฮะแต่แต่งสองเทื่อ
แต่งสองเทื่อ
บาดนี้ม่วนนี่ก็บ่ทันได้แต่งอยู่ว่าให้มัน
โอ้
อันนี้ก่อนจังสิแต่งอีกมันก็คือจังงาบ่ใหญ่ปานใดนะ
ป๊าด ครับ บัดนี้เกี่ยวกับระบบน้ำเด้ครับแม่ใช้น้ำเป็นน้ำหยังครับ เราต้องพักน้ำก่อนบ่
น้ำ บ่น้ำสาผลสองสาสามสา
โอ้ใช้น้ำสระเลย
แม่น
ครับ เราขุดสระใหญ่ใหญ่
เออ
แล้วก็เอาขึ้นมาใช้เลย
ขุดสา แม่นนี่เอามาใส่นี่เลย
ติดหัวสปริงเกอร์แม่นบ่ครับ
แม่นนี่เด้นี่
โอ้
มันบ่ไหวอันเอาหญ้าเอายุงก็บ่ไหวหลายสองเท่า
ครับ
เอาเฮ็ดไปไรเท่าไรก็เอาเท่าบ่ได้ก็จังไดล่ะบ่ฮู้
อุ้ย โอ้ ต้นบักใหญ่ ใหญ่แล้ว แล้วก็ตายก็มี
ตาย ตายสองต้น
ครับ
ใหญ่แล้วตายสองต้น
เราก็สิเอาไม้ผลอย่างอื่นมาใส่เนาะแม่
อืม
อืม โอ้ ตาออนซอนแรงเด้อครับพี่น้องครับ
นี่นี่แม่ว่าสิตัดตัวนี้ออกมันโปงใหม่
ครับ
ตัดตัวนี้ออกโปงใหม่นี่เอาตัวนี้นี่เอายอดนี่
โอ้ ครับ
อืม
เราสิเลี้ยงยอดใหม่เลย
เลี้ยงยอดใหม่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็จะงามอยู่แต่ว่าเฮาบ่ทันได้ตัดอยู่
ครับ โอ้เขาก็สิ
นี่ บาดนี้เฮาเฮาตัดนี่มันก็โป่งขึ้นเท่านั้น
ครับ เขาพยายามแบบฟื้นตัวเจ้าของคือกันเนาะแม่เนาะ
แม่นมันก็
คันคือบางพื้นที่นี่ยอดไหม้ตายลงไปเบิดแล้วเดะ <chuckles>
อืม มันยังฟื้นขึ้นมาอยู่
ครับ
มันเป็นดอกแล้วเด้
อ้าว เป็นดอกแล้วบ่ครับ
เออมันเป็นดอกแล้วแต่ว่าหั่น
หากบ่ทันเอามัน
มันก็โลนมันก็โลนคือเก่าหั่นล่ะมันดอกดอกซื่อๆดอกอันมันก็เป็นพัวอยู่เลยเป็นพัวนำจังซี่นี่นี่
อืม
วางหั่น
อายุมันบ่ทันถึงเนาะแม่
อายุมันบ่ทันถึงเนาะ
สะสมอาหารบ่ทันได้ก็เลยแค่เป็นดอกซื่อๆโอ้ระบบ
อืม แม่น นี่นี่มันสิกินอันนี้เฮาซื่อๆกินฝุ่นกินฝอยเฮาซื่อๆ
ครับ ระบบของอีแม่นี่วางท่อให้ ให้ง่ายไปเลย
อันที่แรกนั่นก็พีแล้วเทิงพีแล้วเขาว่าพวกอันนั้นว่าห้วยอย่าเฮ็ดแนวนี้ได้ว่าซั่นใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยนี่บ่ได้ฝังบ่ได้ได้หากมันสิไปว่าซั่นก็เลยฝังไว้ฝังท่อ
อืม เราต้องฝังไว้แต่น้อย
อือคันหากมันนี้น่ะมัน
คันใหญ่แล้วมาฝังบ่ได้
หากมันไปไกลซะได้พูดๆๆหากมัน้
โอ
ไปไกลแฮง
คือเราต้องวางระบบน้ำแต่ทีแรกเนาะแม่เนาะ
แม่นคือคือตัวนี้เขาให้ตัดออกเลยนี่คันเขามาเบิ่งเขาให้ตัดออกเลย
อืม
นี่ต้นนี่
ต้นคู่
ต้นคู่นี่เขาให้ตัดออกจากของพอสิได้บ้าน
<chuckles>
เนาะ
ครับ
มันสิได้ก็เอางามันไปที่นั่นนี่เอางามันออกไปจังซี่จังซี่
ครับ
ตัวนี้คือท้องน้ำได้ท้องสร้างได้อยู่
อืมครับ
คือเกเรจังซี่บ่ได้
โอ้ ดีเนาะครับเนาะ ตาออนซอนนำครับ ว่าที่เศรษฐีคนใหม่
เออสาธุจะว่าแม่ว่าให้แม่เห็นนี่เด้อเห็นหน่วยมันนี่เด้อดอกมันเห็นน่ะล่ะ
<chuckles> ครับ
ยังแต่หน่วยบ่ทันเห็น <laughs>
เป็นสายพันธุ์หยังครับแม่
อันนี่บ่หมอนทองเบิด
ครับ หมอนทองทั้งเบิดเลย
เออซื้อมาอันลูกล้อกซื้อมาตั้งแต่พุ่นตั้งแต่อันปลาจีน
โอ ปลาจีน
พันมาแต่ปลาจีนนี่
ครับ
เออเห็นบ่
โอ้ ตาออนซอนแรงครับพี่น้อง อายุก็หลายก็ยังเฮ็ดสวนได้เนาะครับเนาะโอ้
โอ้ยสู้ตัวล่ะ
ครับ
สู้ไปเพื่อลูกเพื่อหลานไปซั่นล่ะลูกมันต้องไปหากินหาอยากเพิ่นมาอยู่เขาก็ส่งเงินมาให้กินอยู่แต่ว่าก็เฮ็ดท่าเขา
อืม ครับ โอ้
อืมเฮ็ดท่าเขาผู้นี้แน่ผู้นั้นแน่มันลูกก็สี่คนผู้ใดล่ะ
ครับ ไคกว่าไคกว่าอยู่ซื่อซื่อเนาะแม่เนาะ
แต่ว่า โอ้ยคันอยู่ซื่อย่างบ่ได้เด้
อ้าว บ่ครับ
เออก็สิว่าย่างบ่ได้ มันบ่ได้เฮ็ดหยังนี่แหล้วน้อยหนึ่งก็สิว่านอนน้อยหนึ่งก็สิว่านอนอันตัวมันบ่มีเวียกเนาะ
อืม ครับร่าง
นี่มันมีเวียกเฮ็ดมัน
ร่างกายก็สิทรุดโทรมแบบ
โอ้ยกินข้าวแซ่บคือหยังนี่
อันนี้ อืม บัดเรา
อือ
บัดเรามาเฮ็ดจั่งซี้ เอาะเจาะแอะแจ๊ะ ย่างไป
โอ้ย
จับจอบจับเสียมจั่งซี้ก็
เออเมื่อกินข้าวก็กินสิล่ะยามมื้อแลงเนาะ
กินข้าวแซ่บแม่นบ่ครับบัดนี้
แซ่บ เออพ่อใหญ่เพิ่นนึงว่าเอามาเป็กแม่เฒ่า
<chuckles> <laughs>
<laughs> กินข้าวแซ่บๆเด้เพิ่นว่าเอ้ยแล้วก็กินได้แล้วแล้วก็เฮ็ดเฉยแล้ว
อืม ดู ฮ้วย จั่งซี้เราก็บ่ต้องซื้อเครื่องออกกำลังกายให้ยากเนาะแม่เนาะ
บ่แล้วเฮานี่ยามยามอันนี้ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็รอ
ครับ
เออรอเบิ่งรอหยังตัวใดมันมีหญ้ามีหยังแหน่เฮาก็เอามาเบิ่งแล้ว
ครับ
มันตัดหญ้ายากซื้อยามาใส่ไปหยังเฒ่าก็เห็นอยู่กันทะลักถ้าเจ้าสีดอยู่ได้ว่าซั่นก็เลยว่าแต่มันเข้ายาหยังล่ะสีดน่ะ
อืม
อือ
เฮ็ดสวนนี่ก็ดีทั้งร่างกายทั้งจิตใจเนาะแม่เนาะ
เฮาก็บ่ซื้อ แม่นม่วนอยู่
เห็นต้นไม้เกิดจั่งซี้เป็นจั่งใดครับความรู้สึก
อุ้ยดีเด้
ครับ
มีแฮง
โอ้
มามันสิมาแต่พุ่นสิไปไสล่ะแม่ใหญ่ค่ะว่าสิไปไร่ปลูกหยังล่ะปลูกบักทุเรียน <laughs> ตะกี้ว่าปลูกยางยางก็ตัดออกนะปลูกบักทุเรียนไผล่ะรักษาให้พ่อใหญ่แล้วเบิ่งว้ายมันคือเก่งแท้เขาว่า
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
อ่าเคยเฮ็ดอยู่บ่บ่เคยเลยบักทุเรียนบ่เคยเลย
ครับ
อ่าปลูกไว้ใส่ดินใส่หญ้ามันก็สิใหญ่ตัวเนาะแต่ปลูกแนวอื่นมันยังใหญ่
จากที่บ่เคยเนาะครับเนาะ ครับ อย่าให้มันตายก็พอ <chuckles>
อือตายก็นี่เด้นี่เด้
โอ้
ไอ้เพิ่นเบิ่งแน่นี่ <laughs> ตายก็สร้างมัน
ครับ ครับ ตายก็ช่างมันแม่นบ่ครับ แต่ว่าเราก็ปลูกมันก็ตาย
เออ
โอ้ต้นบักใหญ่นี่ครับ
ปลูกแนวใส่อีกสร้างมัน
บ่ยอมแพ้
บ่มันก็ยังอยู่ตัวมันยังมันก็ยัง
ชั่ว ครับ
เออตัวบ่ยังก็สร้างมันเออตัวบ่ยังน่ะนี่บักพริกนี่
อืม โอ้บักพริก
เดี๋ยวนี้แห้งแพงเลยบักพริกนี่
ครับ กินบ่ทนเลย
เออกินนี่เก็บกินเออบ่ได้ใส่ปุ๋ยนี่บักงอบักงอก็ได้กินล่ะ
บักเงาะก็ได้กินแล้ว
เออหวานอยู่เลย
โอ
เออ้บักงอก็ได้กินนะนี่
ครับผม
ปีหน้าก็ใหญ่ทางออกทั้งลุม
อืม ครับ
ปลูกได้สองปีนี่
อืม
นี่มะขามนี่ปีหน้าก็ใหญ่ดอก
โอ้ ออนซอนนำครับ ออนซอนจนบ่มีคำสิเว้า <chuckles>
<laughs>
เพราะว่าเที่ยสิปลูกได้เนาะแม่เนาะ
เออเธอจะปลูกได้
แม่ครับเว้าสู่พี่น้องฟังอีกแหน่ครับบัดนี้การเฮ็ดสวนผสมผสานนี่ครับ อ่า มันมีความสุขจั่งใดแล้วก็มันดีจั่งใดครับแม่ ข้อเสียมันคือหยังครับ
ข้อข้อเสียบ่
ครับ
ข้อเสียบ่คือหยังแล้วข้อเสียนี่เฮาเฮามันคันปลูกหลายเฮาเบิ่งผู้ผู้เบิ่งหน่อยมันก็เสียอยู่เด้
ครับ
เสียคือหยังบ่หนึ่งเฮาดูแลบ่บ่ทั่วถึง
ครับ
หญ้าเออแมงอันนั้นแมงมะลิปีบางฝนหั่นกัดลงเบิดกัดลงเบิดนี่ยอดมันนี่เฮาบ่ได้เบิ่งมันมันฝนตกหลายนะปีแล้วนี่ฝนตกหลายเฮาบ่ได้เบิ่งเฮาบ่ได้ดอกกัดมาเบิดบัดมาเบิ่งนี่หยังงามัน
อืม ครับ
ยอดมันอ่อนลงหักลงเลยไปตัดใหม่เลยไปเฮ็ดใหม่เบิด
ครับ
มันก็โป่งใหม่เออ
อืม
มันบ่กินแต่เท่านี้แล้วมันกินไปจะไปขอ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 ไปสิมันฉีดยาบ่ได้
ครับ ครับ ข้อเสียของการเฮ็ดสวนนี่ก็จะเป็นพวกวัชพืชกับศัตรูเนาะแม่เนาะ
ศัตรู ศัตรูนี่เพลี้ยเพลี้ยนี่มันสิมีแต่เพลี้ยไฟเท่านั้นล่ะเพลี้ยอันเพลี้ยจักจั่นก็บ่ปานใด
ครับ พวกศัตรูพวกแมลงพวก อืม ครับ บาดความสุขเด้อครับ เป็นจั่งใดเห็นต้นไม้เราใหญ่จั่งซี้แล้ว
โอ้ย ดี
ดีแรง
มีแรงมีแรงว่าเออมันก็แนมเห็นอยู่เนาะบ่เห็นหน่วยมันก็เห็นต้นเห็นใบมันก็มีแรง
ครับ เซาเมื่อยเลย
เซาเมื่อย
<laughs> ครับผม แล้วพี่น้องเราอยากมาเบิ่งงานอยากมาเบิ่งเป็นตัวอย่างได้บ่ครับแม่
โอ้ยมาเบิ่งบ่บ่เป็นหยังเดะมาเบิ่งโลดเออ
ครับ อา
ก็ส่ำนี่ล่ะหวามาเบิ่งก็สิว่างามบ่บ่ได้ว่าอวดว่าโอ่งเนาะ
ครับ ครับ
เออก็ส่ำนี่ล่ะส่ำเห็นนี่ล่ะเออ
ตามผู้เฒ่าเฮ็ดเนาะแม่เนาะโอ้ ได้ส่ำนี้ก็
ก็
เออ มาเบิ่งเอา
เออ ว่าผู้เฒ่าเฮ็ดเนาะ
<laughs> ครับ
เออผู้เฒ่าแม่ก็ได้เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองพ่อนั่นก็เจ็ดสิบห้าแล้วเดะ
ครับ
เออเลาก็เฮ็ดอยู่ส่ำนั่น
อืม ผู้ใดสิมาก็บ่าวสลามสิขึ้นเบอร์โทรให้ติดต่อมาก่อนเนาะแม่เนาะเผื่อบ่ได้อยู่หรือจั่งใดจั่งโทรคุยกันอีกเทื่อหนึ่ง
จ้าจ้า เออจั่งโทรมาก่อนก็ได้
ครับ อ่า
เออ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามขอจบไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามขอบคุณอีแม่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่า เป็นอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งสวนนะครับพี่น้องเด้อ
<chuckles>
ตัวอย่างนะครับ
มาเบิ่งบ่เป็นหยัง
ครับผม พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าเด้อครับเด้อ
เออเทื่ออยากปลูกเนาะ
ครับผม
อืม